สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูผัดถั่วงอกใส่เลือดค่ะ วันนี้ใช้เป็นเลือดไก่ค่ะ แล้วก็วันนี้มาพร้อมกับวิธีการผัดที่ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ยุ่งยาก แล้วก็มีวัตถุดิบไม่เยอะค่ะ แล้วเดี๋ยวว่าจะทำยังไงจะผัดแบบไหน ไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเลือดไก่ค่ะ เราก็เอาเลือดไก่มาซื้อมานะคะ ก้อนละ สิบสอง บาทใช้แค่ครึ่งหนึ่งค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้หมดก้อนเนี่ยเลือดจะเยอะจนเกินไปจะไม่ balance กันกับถั่วงอกค่ะ และขั้นตอนนี้ก็หั่นเลือดให้เป็นก้อนๆแล้วก็ให้เป็นพอคำค่ะ ไม่เล็กไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ จริงๆแล้วจะใช้เป็นเลือดหมูก็ได้เลือกเอาค่ะ แล้วแต่ความชอบค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือต้นหอมหั่นท่อนแล้วก็กระเทียมค่ะ ใช้กระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนก็ได้ ต่อไปก็คือถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกวันนี้ใช้อยู่ที่ สี่ร้อย กรัมหรือว่า สี่ ขีดค่ะ ต่อไปก็คือขึ้นช่าย ขึ้นช่ายก็ล้างแล้วก็หั่นท่อนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปมาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยจากนั้นใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ทำการเจียวกระเทียมค่ะ เราจะเจียวกระเทียมให้มีสีเหลืองๆแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่เลือดก้อนลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อได้เลยค่ะ ก็ผัดมาสักแป๊บหนึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าเลือดก็เปลี่ยนสีขึ้นมานะคะ จากตอนแรกสีก็จะสดหน่อย ผัดมาเลือดก็จะเป็นสีแบบหมองๆแบบนี้ อันนี้ก็แสดงว่าได้แล้วค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ถั่วงอกลงไป แล้วก็จะปรุงรสชาติ ใส่ซอสหอย ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายก็ใส่เล็กน้อยค่ะ หนึ่งช้อนชา หรือว่าสองช้อนชาก็ได้ จากนั้นก็ผัดต่อได้เลยค่ะ ตรงนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่ผัดให้ถั่วงอกสุกจนเกินไปค่ะ และส่วนใครที่ต้องการน้ำนะคะ ก็ใส่น้ำหรือว่าเติมน้ำลงไปก็ได้ แต่เดี๋ยวถั่วงอกก็จะคายน้ำออกมาค่ะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบมีน้ำเยอะหน่อยก็เติมน้ำลงไปค่ะ ใครชอบแห้งๆก็ไม่ต้องเติมนะคะ ต่อไปค่ะก็ใส่ต้นหอมหั่นท่อน แล้วก็ขึ้นช่ายลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดพอแค่ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายสลดลงไปเท่านั้นนะคะ ไม่ผัดนานค่ะ ผัดแป๊บเดียว จริงๆแล้วความอร่อยของเมนูนี้ก็คืออย่าให้ถั่วงอกสุกจนเกินไปค่ะ ก็พอดูแค่ถั่วงอกสลดๆเท่านั้นนะคะ อย่างอื่นก็เลือดก็สุกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอให้ขึ้นช่ายกับต้นหอมสลดแค่นั้นก็ปิดแก๊สแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำผัดถั่วงอกใส่เลือดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเมนูง่ายๆที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับนี้อร่อยแบบบ้านๆแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ